สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพามาเปลี่ยน ล้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็เปลี่ยนไปแล้วครับเปลี่ยนยางใหม่นะแล้วก็เปลี่ยนซี่ลวดไปครับตั้งศูนย์เรียบร้อย แบบวิธีแบบบ้านๆนะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็แกะออกมาแล้วครับ ก็จะ ทำการ เปลี่ยนยางนอกนะครับเปลี่ยนยางนอกแต่ปัญหาก็คือ ทุกครั้งนะครับที่เราเปลี่ยนนะครับยางในก็จะขาดนะครับยางในก็จะรั่วนะเนี่ย บ่อยมากครับ โอเคครับเดี๋ยวมาถอดกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็ดูอาการอยู่นะครับ อันนี้เราก็ทำการเปลี่ยน ยางนอกเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ยางในก็ทำการปะ ไปเรียบร้อยครับ ก็ได้วิธีใหม่นะฮะเพราะว่าของเดิมนะครับหลายครั้งมากนะครับที่เราทำการเปลี่ยนนะ ยางในก็จะรั่วนะ แล้วก็ทำการปะอยู่อย่างเงี้ย พอใส่เสร็จสักพัก ยางก็แบนอีกแล้วแบนก็ถอดออกมาปะไปบางทีซื้อยางในใหม่มานะครับ ก็เปลี่ยนไม่เท่าไหร่ครับ งัดไปงัดมาครับ เจอรูรั่วนะครับหลายรูมากครับ บางทีก็ต้องทิ้งยางในไปเลย อันนี้เดี๋ยวเรามาถอดกันนะครับ สำหรับวิธีการถอดนะครับก็ง่ายๆนะครับ ก็เพียงแค่หาผ้ามานะครับผ้ามา เนี่ยถ้า เป็นช่างมืออาชีพนะครับอันนี้เรามาเปลี่ยนเองนะถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเองก็ลองวิธีนี้ได้นะครับไม่ต้องไปหาช่างนะครับไม่ต้องไปถึงช่างนะเพียงแค่ท่านมีเหล็ก งัดยางนะฮะแต่ว่าดูขอบนะขอบเหล็กงัดยางนะครับบางทีมันก็จะมี ความคมนะครับเราก็ต้องลบคมให้หมดนะลบคมให้หมด เนี่ยเมื่อก่อนนะครับไม่ได้ใช้ผ้าไม่ได้ใช้อะไรแล้วงัดไปงัดไปนะครับยางในก็จะรั่วบ่อยนะ แต่ช่างมืออาชีพเขาไม่เป็นอย่างเงี้ย ถ้าช่างมืออาชีพนะครับเขา จะไม่ค่อยเจอปัญหาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรามาทำกันเองนะครับก็ อาจจะเจอปัญหาได้ครับเราก็ ค้นหาปัญหาไปนะครับพอเจอปัญหาแล้วก็แก้ไขนะครับ เดี๋ยวเรามางัดกันนะครับ อันนี้เราจะเปลี่ยนยางนอกนะ มันก็เตรียมยางไว้อันนี้ยางนอกมันเสื่อมหมดแล้ว สำหรับรายการซ่อมเรานะครับ ก็ซ่อมหลายอย่างมาก หลายอย่างมากครับ มีการเปลี่ยนซี่ลวดไป ก็มีนะครับ ตั้งศูนย์ไปก็มี การเปลี่ยนยางนะ หลายคันอยู่ครับ นี่ก็คือซ่อมเองนะนี่ถ้าเรางัดไปครับก็อาจจะอย่างนี้นะงัดเข้าไปก็อาจจะโดนยางในได้นะครับ เราก็ใช้ผ้านะผ้ารอง ประมาณนี้ ก็เป็นการช่วยได้นะครับช่วยเซฟยางในนะ เพื่อไม่ให้เขา โดนเหล็กนะครับ แล้วก็เกิดรูรั่วนะครับ ทุกครั้งนะครับที่ผมเปลี่ยนนะครับ ก็จะรั่วทุกครั้งนะ รั่วทุกครั้งเลย แค่นี้เอง พยายามที่จะไม่ให้เหล็กนะครับ มันสัมผัสกับยางในนะ เพราะถ้า ตัวงัดของเรานะครับ ถ้ามัน มีคมอยู่นะครับ ก็อาจจะทำให้ ยางในมัน เป็นรูได้ครับ ขาดได้ครับ ถ้ามืออาชีพนะเขาแป๊บเดียวครับ นี่เรามือสมัครเล่นนะ ทำเองทำเองบ้านๆ ทุกอย่างก็ส่วนมากก็จะทำเองนะไม่ไปถึงช่างนะ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆนอกเหนือจริงๆถึงจะไปหาช่างนะครับ ซ่อมได้ก็ซ่อมนะ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้นะ ที่เรามาเปลี่ยนเองนะครับ เพราะว่า เราซื้อแต่อะไหล่มานะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเอง มันก็ได้ราคาถูกกว่า กับทางที่เรา ไปหาร้านทำนะครับ มันก็จะเสียเงินเพิ่มนะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของใครนะครับ ถ้ามีเวลาทำก็ทำเองได้นะ ถ้าไม่มีเวลาทำก็ส่งช่างนะ ก็จะดีกว่า ไม่เสียเวลาด้วยนะ นี่เราพอมีเวลาเราก็ทำนะ ทุกครั้งที่เอาลงไปนะก็ผ้ารอง แล้วก็มาลอง เติมลมไว้นะครับ ทิ้งไว้ อันนี้ก็ได้จาก ปั๊มลม Modify ของเรานะครับ จากคอมเพรสเซอร์นะ มียางไม่ อันนี้ยางใหม่นะ ยังไม่เคยได้ปะเลยเนี่ย อันนี้ก็ยางใหม่นะครับ แต่ปะเพราะว่า โดน เหล็กงัดยางนะครับ ทิ่มขาดเลย2 รู เป็นความผิดพลาดของเราเอง ก็หาวิธีการแก้ไขนะครับ ก็ลองใช้ผ้าดูก็โอเคนะมัน work นะครับ ก็ไปลองทำดูได้นะ ครับนี้เราก็มาใส่ยางในกันนะครับ อันนี้ก็ลองดูแล้วครับ ไม่น่าจะรั่วนะ ช่วงที่เรา ยังไม่ถึงจุดที่ว่าเราจะต้องงัดนะครับ แล้วก็ใช้ ที่งัดธรรมดานะ ไล่เข้าไป ไล่ นี่ไล่ไปได้กัน นี่ไล่ไปก่อนได้นะยังไม่ต้องใช้ผ้านะ ให้ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะงัดยางลงนะครับ เพราะว่ามันจะฝืนหน่อย เราต้องใช้ ผ้านะครับผ้ารอง แต่ถ้า ช่างที่เขาชำนาญนะครับเขาไม่ใช้แล้วครับเขาก็ปืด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 เสร็จแล้วแป๊บเดียว อันนี้เราก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าเราบ่อยมากครับ เจอปัญหาบ่อยมาก ทำทีไรรั่วทุกที ที่การงัดก็ไล่ระยะแคบๆนะไม่ต้องไประยะห่างมากถ้าห่างมากนะครับก็ มันจะงัดไม่ไหวนะ เป็นการป้องกันยางในนะครับเพื่อไม่ให้เขาขาดนะ แล้วแต่สะดวกนะวิธีใครดีก็ใช้วิธีนั้นนะ นี่เราทำวิธีนี้นะครับก็ อยากจะบอกแล้วก็แนะนำ ทำตามได้นะครับก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะ อยู่ที่ว่าเราจะทำหรือเราไม่ทำนะ ไล่ทีละนิดทีละนิดเนี่ย อันนี้เราก็มาเติมลมกันนะครับ เติมลมจากปั๊มลมโมดิฟายเราเนี่ย เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้นะครับลองทิ้งไว้สัก1 ชั่วโมงนะครับ ว่าจะมีการรั่วหรือเปล่านะครับก่อนที่จะ ไปประกอบใส่รถนะ เทสดูก่อน ครับเดี๋ยวเราทิ้งไว้1 ชั่วโมงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็เปลี่ยนยางนอกไป3คันนะครับ ก็2คันนะครับก็ยางรั่วนะครับโดยการงัดยางนะก็เลยหาวิธีใหม่นะครับก็ถ้ามันไม่เกิดปัญหานะครับเราก็จะไม่มีวิธีการแก้ไขนะก็จะไม่มีวิธีการป้องกันนะครับอันนี้เราก็มีวิธีการป้องกัน โดยการใช้ผ้านะครับใช้ผ้ารองที่งัดยางนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวรอสัก1 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามา ประกอบกันนะครับถ้ายางเขาไม่รั่วนะครับ ก็แสดงว่ามันใช้ได้นะ3คันแล้วครับตอนนี้ ครับหลังจาก1ชั่วโมงผ่านไปนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยน ยางนอกนะครับ แล้วก็งัดยางโดยใช้ ผ้านะครับ ผ้ารองนะครับ ผ้ารองตัวงัดยางนะ ก็ได้ผลดีมากครับ ไม่รั่วอีกเลยครับ ของเดิมนะครับ ไม่ว่าจะกี่ครั้งกี่ครั้งนะครับ ก็รั่วนะครับเนี่ย งัดทีไรก็รั่วนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนยาง ใหม่เข้าไปนะครับ งัดทีไรก็รั่วทุกที ก็ไม่รู้จะหาวิธีไหนก็ลองใช้ผ้าดูนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่รั่วอีกเลยนะ ก็เป็น เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผู้ที่จะทำการซ่อม รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองนะครับ พื้นๆนะครับโดยการเปลี่ยนยางนะครับ โดยที่ไม่ต้อง ส่งช่างซ่อมนะครับทำเองนะครับ ก็มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้า เราไม่อยากทำเองนะครับ ก็ส่งร้านซ่อมนะครับ ก็จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ถ้าพอมีเวลานะครับ ก็ทำเองได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ส่งช่างซ่อมก็ดีครับ จะได้ไวฮะ ก็โอเคครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่างหาเรื่องทำนะครับ ได้มีคลิปดีๆนะครับ เกี่ยวกับการซ่อมสร้างต่างๆนะฮะทำอะไรก็ตามนะครับ ที่เรา เจอปัญหาหรือว่ามีสิ่งดีๆมาบอกนะครับ ก็จะทำ คลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ